อืมวันนี้มันเกิดชวนเพื่อนมาดีกว่า นี่ก็บ่าย 2 โมงแล้วอ่ะแม่งยังไม่มากันอีก
เออแม่งมาช้าว่ะ
ช้าๆพวกนี้โอ้ ไม่ไหวจริงๆเลย
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดี เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทำไมมาช้าเนี่ยมา
นั่ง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 ด้วยกันนั่งด้วยกันนั่งนั่งดีๆ
มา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 
คนดูใช่ไหมวันนี้วันอะไรอ่ะ
วันอะไรอ่ะ
เออวันนี้วันอะไรอ่ะ
เฮ้ยคนไม่สวย
ใครวะมึงเหรอ
ไม่ใช่วันเกิดกู
อ๋อเกิดกูเองแหละ สวย เฮ้ยมึงจำวันเราได้ปะ
ขอโทษนะคะ
อ๋อมา
เสิร์ฟน้ำค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเอามาค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรให้ใช้บริการได้นะคะ
ได้ค่ะ กินเลยเพื่อนวันนี้เลี้ยงเองกินเลย
No pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu
ใครต้องน้อง บิวเพลงเลย
instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.
เราต้องโชคดี จะมีอะไรเสียใจ ฉันจะลื
Desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga
ตี 2 ก็ปิ๊กบ้านอะ กี่โมง
โต้รุ่ง โต้รุ่ง
เอาปิ๊กแล้วเหรอ
โอ้ ปิ๊กไปไหนอะ
เออ ไปไหนอะ
ทางคิดถึงหาแม่อะ ปิ๊กบ้าน
โอ้ แม่คิดว่าไปไหนหรอ
เอาปิ๊กแล้ว
โอ้ ไหวไหวเนี่ย ไหว
ไหว ไหว
ไหว ไหว
ตาย ไหน
เออ ได้
อ๋อ โอ้
ขี่รถเครื่อง ฮะ ถ้าคิงจะขี่รถ
ไหว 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 ไหว
ไหวอะ เออ ไหนอะ คิง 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 ได้ค่ะ เออ ไปละ
เฮ้ย มันไปแล้วเนอะ ละ เฮ้ย อย่างมันมาแฮงวะ เฮ้ย แจมีนี่เหรอ มีไหนอะ เออ ปิ้นด้าน ปิ้นด้าน ไปละ ไปละ ข้างหน้ามีนี่เหรอ แจ กุญแจ แหม กุญแจ ตัดหูน่ะ เออ ไปแล้วเนอะ โชคดีเนอะ
โอ้ ก็รถเครื่องมา จะปิ๊กบ้านอะ โอ้
ว่าไปเรื่อย โอ้โห หล่อขนาดรถของเล่นเนี่ย มันยังขับของเนี่ย
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ปลอดภัยแน่นอน แน่นอน ปลอดภัย
ว่าไปเรื่อย ไป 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 ไปส่งบ้าน ไป ไป ไป
โอ้ เดี๋ยว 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 ขาติด ขาติด